ฝันเห็นกางเกง เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด 4 ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 4 นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านเองอาจจะมีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะครับ หรืออาจจะพบว่าตัวท่านนะครับเป็นกำลังหลักในการแก้ปัญหาหรือรับผิดชอบกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ โดยตัวท่านเองมีความเป็นผู้นำสูงอยู่แล้วนะครับ ขณะเดียวกันก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงอีกด้วยอย่างไรก็ตามนะครับ ก็อย่าใจร้อนนะครับ หรือเร่งรีบในการจัดการสิ่งต่างๆ มากจนเกินไปนะครับ เพราะอาจจะส่งผลให้เรื่องราวต่างๆ ยุ่งยากกว่าที่คิดได้นะครับ ทางที่ดีก็ทำอะไรก็ควรใจเย็นๆ และใช้สติในการแก้ปัญหาไปทีละขั้นทีละตอนจะดีกว่านะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ การใช้ความคิดสร้างสรรค์การมองโลกในแง่ดีก็จะทำให้สถานการณ์ต่างๆ ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ บางท่านก็อาจจะได้รับการปูนบำเหน็จนะครับ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ เป็นผู้บริหารนะครับในสายงานของท่านนะครับ ในบริษัทของท่าน หรือว่าในองค์กรของท่านที่ทำอยู่ ใบที่2นะครับ สำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกอยากจะปลีกตัวออกจากสังคมเพื่อนฝูงและคนในที่ทำงานของท่านนะครับ เป็นเวลาที่ท่านอยากอยู่คนเดียวตามลำพังนะครับ ไม่ต้องการให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับท่านมากนักนะครับ ท่านอาจจะไม่ค่อยติดต่อกับเพื่อนฝูงมากเท่าไหร่ แล้วก็อยากจะใช้เวลาทบทวนนะครับ ตัวท่านเองมากกว่าที่จะเพลิดเพลินไปกับสิ่งล่อตาล่อใจที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ การเงินช่วงนี้ก็จะเริ่มมีเหลือเก็บ เพราะว่าท่านจะ ค่อนข้างไม่ค่อยมีอารมณ์นะครับ ที่จะใช้จ่ายเท่าไหร่นักนะครับ ความรักนะครับในช่วงนี้สำหรับคนโสดก็มีโอกาสนะครับ ได้คบกับคนที่มีอายุมากกว่าเข้ามานะบางคนอาจจะ อายุมากกว่าถึง 10 ปีเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นในตรงนี้นะครับก็ลองมองดูนะครับในเรื่องของความรักของท่านด้วย ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับช่วงนี้จะเป็นระยะเวลาที่ท่านค่อนข้างอ่อนไหวและอินกับเรื่องต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะครับเรียกได้ว่านะครับเป็นช่วงที่มีความอ่อนแอทางด้านจิตใจค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นเรื่องราวหรือปัญหาต่างๆอาจจะเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจของท่านได้ง่ายกว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับท่านอาจจะมีความกังวลใจและไม่พร้อมที่จะเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับทั้งในเรื่องงานนะครับการเงินความรักนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ อาจจะมี ความคาดหวังให้คนอื่นเข้าใจในสถานการณ์ที่ท่านเป็นอยู่นะครับบางครั้งซึ่งความคาดหวังมากเกินไปก็อาจจะทำให้ท่านนะครับเสียใจได้นะครับตรงนี้ก็ คงต้องระมัดระวังในเรื่องของเรา คาดหวังมากจนเกินไปนะครับก็ควรจะคาดหวังในสิ่งที่เป็นไปได้ สิ่งที่เป็นจริง ใบที่4นะครับท่านเลือกไพ่ใบนี้ก็หมายถึงเรื่องของความสุขความสบายใจความสุขสมหวังในด้านชีวิตนะครับการมีมิตรภาพที่ดีนะครับท่านอาจได้ไปงานเลี้ยงรุ่นนะครับหรือว่ามีการนัดพบปะเพื่อนฝูงของท่านนะครับนอกจากนี้นะครับท่านยังนะ เป็นระยะเวลาที่แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับคนในครอบครัวอีกด้วยนะครับหากก่อนหน้านี้นะครับมีความตึงเครียดกันเกิดขึ้นก็จะมีโอกาสคลี่คลายไปในทางที่ดีนะครับท่านจะได้ปรับความเข้าใจกับคนในครอบครัวนะครับแล้วก็กลับมาเข้าใจกันให้อภัยกันมากยิ่งขึ้นนะครับ การเงินช่วงนี้ก็จะมีเงินเข้ามาให้ใช้จ่ายสบายๆนะครับแล้วก็ในการงานก็จะมีข่าวดีเรื่องงานนะครับท่านจะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างนะครับในเรื่องความรักก็จะมีความสุขสมหวังนะครับความสัมพันธ์ระหว่างคนรักก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมีความเข้าใจนะครับแล้วก็มองภาพอนาคตร่วมกันสร้างครอบครัวนะครับให้เป็นปึกแผ่นนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะมีบุตรนะครับก็มีโอกาสที่จะสำเร็จในเรื่องของการมีบุตรโดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมาก เลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข 14 หมายเลข 9 หมายเลข 12 และหมายเลข 10 ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลข 9 หมายเลข 10 หมายเลข 12 และหมายเลข 14